สวัสดีครับ หมูทดลองนะครับ วันนี้วันที่ สิบแปด กรกฎาคมนะครับ บางคนก็หยุดนะครับ บางคนก็ทำงานนะครับสำหรับผมก็วันนี้เป็นวันทำงานนะครับผม แล้วก็วันนี้ได้ไป สองที่นะครับ เมกะ แล้วก็ไปที่ เซ็นทรัลนะครับผม พอดีเมกะเนี่ยผมคิดว่าตอนแรกนะครับ ผมตั้งใจไว้ว่าจะไปโอนตังนะครับ แต่ว่าพอดีมีปัญหานิดนึงนะครับ มีปัญหานิดนึงนะครับ ก็เลยไม่จำเป็นต้องโอนตังแล้วนะครับ ก็เลยเอาตังตรงนี้เนี่ย <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่เกี่ยวกันนะครับ ก็เลยไปซื้อเกี่ยวกับมือถือนะครับ มือถือ iPhone เราเนี่ยแหละครับ เอาแบบห่างๆก่อนแล้วกันเนาะ อันนี้ซื้อมาจาก หกสิบ บาท komonoya นะครับ ที่เมกะบางนานะครับ นี่ครับที่ใส่ เอส ดี card นะครับ แล้วก็ใส่ micro เอส ดี card ก็ได้นะครับ หกสิบ บาท แล้วก็อันนี้ไว้ใส่ไว้ในกระเป๋านะครับ แล้วก็พับได้นะครับ เนี่ยครับ พับอย่างนี้นะครับ แล้วก็วาง โอ้โห วางมือถือได้นะครับ แนวตั้งแนวนอนนะครับ แล้วแต่นะครับ หรือว่าไม่ก็เอาแท็บเล็ตวางได้นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ แท็บเล็ตนะครับ เอาไว้วางแท็บเล็ตครับ ผมซื้อมานะครับ เอาไว้วางแท็บเล็ตไว้ตรงนี้ นะครับ ปรับได้สองระดับนะครับ อย่างนี้ แล้วก็แนว ตั้งอีกนิดนึงประมาณนี้ก็ได้นะครับ โอเค อันนี้ไม่เกี่ยวกับมือถือเลยนะครับ อันที่หนึ่ง สอง สาม อันที่สาม อันนี้ครับ อันนี้คืออะไร อันนี้คือที่จับมือถือ นะครับ แล้วก็ ตูดจะมีรูเสียบนะครับ ไว้สำหรับเสียบ tripod นะครับ tripod นี้ผมมีอยู่แล้วอันนี้ แต่ว่าอันนี้มัน balance มันไม่ดีนะครับ มันพอวางแล้วมันจะเอียง ผมก็เลยไปซื้อที่ daiso เซ็นทรัลบางนามานะครับ หกสิบ บาท เสียบอันนี้เข้าไปแล้วก็ตั้งได้เลยนะครับผม เยี่ยม โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย จริงดิ เฮ้ย เพิ่งรู้นะเนี่ย เฮ้ย สูงเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ย เจ๋งเจ๋งเจ๋ง สูงเหมือนกันนะครับ เอาไว้เตี้ยๆก็ได้นี่ใช่ไหมเอาไว้เตี้ยๆก็ได้ โอ้ เจ๋งเจ๋งครับ เจ๋ง เยี่ยมเลยครับ นะครับ อันนี้ อันนี้ปรับอย่างนี้ก็ได้นะครับ เป็นแนวนอน ปรับอย่างนี้ก็ได้ อันนี้หกสิบบาท อันนี้หกสิบบาทนะครับ โอ้ เจ๋งครับ แล้วก็ชิ้นสุดท้ายนะครับ อันนี้ผมเอาไว้สำหรับกล้องที่ถ่ายอยู่นะครับ แล้วก็บางอันก็เป็น อ่า iPhone ก็ได้นะครับ ผมจะไปเป่าตรงซอกๆ หรือไม่ก็สามารถที่จะเป่าเข้าไปในพวกแผ่นพิมพ์เขาเรียกอะไรคีย์บอร์ดอะนะครับ เอาไว้เป่าลมครับ แค่นี้ครับ ซื้อมาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าชิ้น สามร้อยบาทนะครับผม เรียบร้อยแล้ว ก็คิดว่าของมือถือนี่ผมไม่ซื้อแล้วนะครับ ก็ครบแล้วนะครับ ตอนแรกคิดว่าจะซื้อใหม่ไว้สำหรับเสียบ iPhone นะครับ แต่ว่าก็ส่วนตัวก็ผิดหวังนิดหน่อยนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ คิดว่าไม่เอาแล้วนะครับ ผมโอเค วันนี้ก็มีเท่านี้ครับผม ตอนแรกจริงๆแล้วเนี่ยผมคิดว่าจะรีวิวเกมนะครับ แต่ว่าไว้วันหลังแล้วกันนะครับ เพราะว่าบางทีอาจจะเบื่อนะครับ มีแต่เรื่อง มันก็ iPhone เนาะ มันก็เรื่อง iPhone กันนะ โอเค ไม่เป็นไรนะครับ <laughs> เดี๋ยวไว้เจอกันพรุ่งนี้อีกรอบหนึ่งนะครับผม โอเคครับ วันนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย